อ่าไป เดี๋ยววันนี้จะพา BelGium ไปดูนกอืมมีนกมาทำรังที่ต้นไม้ที่บ้าน
ตามมาดูกันเลย
ไปมา ไปดูนกไปดูนก โอ้ โห นกมันหิวข้าวแม่มันไปไหนเนี่ย มาในสวนหลังบ้าน ไหน
ตามดู
ไหนไหนดูสิดูสิ
ต้องให้อยู่ข้างหลังให้มันรู้
เอาไปไหนแล้ว
นี่ให้รู้สึกตัว
อะไร รอข้าว แม่ไปไหนเนี่ย โอ้ เขารู้สึกตัวแล้วเขาก็จะอ้าปากเงี้ยเหรอ
อืม
อืมรังน่ารักมากเลยไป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  แม่ไปไหน แม่ไปไหนปกติแม่ชอบยืนอยู่ตรงนู้น BelGium ตั้งชื่อให้มันไหม
ชื่ออะไร
มีกี่ตัว
ชื่อ ชื่อ BeYaa กับ BelGium
<laughs>